ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้ามารับฟัง นิยายวายแนวแฟนตาซี เรื่อง เล่ห์รักร้ายเจ้าแห่งตำนานทั้งสี่ บทที่ ห้าสิบห้า ครูฝึกของสิงห์เงิน ภาคสอง วงเล็บ ราชนิกูลอาซาชาว นักเขียนโดย ปริยวิทย์ ก่อนจะไปฟังนิยายวายสนุกสนุกเรื่องนี้ ฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน คลิปนิยายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมจะกระโดดลงจากรถ แล้วตระกูลเหลียนกับราชนิกุลอาซาทา จะได้เปิดศึกครั้งใหญ่ ไม่เชื่อก็ลองดู โอ้ ไอ้ลูกหมานี่ ขู่ฟ่อฟ่อเลยเว้ย <laughs> ผมไม่ใช่ลูกหมานะ เสียงหัวเราะของอาซาทา ดังกึกก้องไปทั่วทั้งรถ ทั้งที่สิงเงิน โกรธจัดมากขนาดนั้น ทั้งที่สีหน้าของเขา แสดงออกว่าเอาจริงขนาดนั้น อีกฝ่ายก็ยัง เฮ้ย ไอ้เด็กนี่ มันเอาจริงเว้ย สิงเงิน กระโจนลงไปจากรถตามที่บอก จิตใจร้อนรุ่มดั่งไฟ เด็ดเดี่ยวกล้าหาญ สมกับเป็นชายชาตินักรบ เสียดาย เสียดายจริงๆ ที่เขาไม่ได้ครอบครองสัตว์เวทตนนี้ อาซารีบกระโดดตามลงไปทันที จนร่างของทั้งคู่ เกลือกกลิ้งลงไปสู่พื้นข้างล่างที่เต็มไปด้วยป่าหญ้า สองร่างกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันไปจนกระทั่งจอดสนิทในท่าที่ บัดสีบัดเถลิงเสียจริง สิงเงินถูกค่อมร่างเอาไว้แบบแนบชิด ผู้ชายคนนี้ ค่อมร่างของเขาไว้จนแนบสนิท มันตกใจจนทำอะไรไม่ถูกมากกว่า ถึงยังปล่อยให้อีกฝ่าย คล่อมร่างเอาไว้อยู่อย่างนั้น จนกระทั่ง ได้สติขึ้นมา ถึงได้ผลักร่างหนาให้ลุกออกไป ผมจะกลับ เลียนเฮอซุนบอกกับฉันว่า ฉันพานายไปได้ สงสัยคงต้องโทรถามเขาใหม่แล้วล่ะ ว่าจริงๆแล้วมันยังไง ตกลงพาไปได้ หรือพาไปไม่ได้กันแน่ ฮัลโหล เออ นี่ เดี๋ยว ตอนนี้ฉัน อย่านะ <laughs> สิงรีบกระชากเอาโทรศัพท์ของอีกฝ่าย มาถือเอาไว้ด้วยความไวแสง ถึงได้รู้ว่าถูกหลอกเข้าให้ซะแล้ว อาซาทาวไม่ได้กดโทรออกไปหาเหลียนเฮ่อซุนอย่างที่พูด ต้องการอะไร ขึ้นรถ แล้วฉันจะค่อยๆอธิบายให้นายฟังช้าๆ คุณต้องตอบผมทุกคำถาม แน่นอน ขึ้นรถ เราจะไปที่ไหน ขึ้นรถก่อน <laughs> ฝ่าบาท โอ้ เสียงดังขนาดนั้น เมื่อถูกใบหน้าหล่อยื่นเข้ามาใกล้ๆ จนปลายจมูกโด่งเกือบจะชิดกัน สายตาคมสะกดจิตเสน่หาอยู่เนิ่นนาน กว่าสิงห์จะเรียกสติตัวเองกลับคืนมาได้ กว่าเขาจะหลุดออกจากภวังค์แห่งนั้นมาได้ ก็เกือบจะแย่ ก็รีบขึ้นมาสิ รีบไปจะได้รีบกลับ <laughs> เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายให้ฟังช้าๆนะ ชิ ไม่อยากฟัง ในเมื่อคนที่มาด้วยบอกว่าไม่อยากฟังแล้ว อาซาจึงได้เลือกที่จะเงียบกริบมาตลอดเส้นทาง การทำงานไปด้วยจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด สำหรับนักธุรกิจมือทอง ที่มีเวลาส่วนตัวค่อนข้างน้อยมากอย่างเขา ถึงแล้วพะยะค่ะฝ่าบาท อาซาทอเงยหน้าขึ้นทันที ที่คนขับรถหันมาบอกกับเขา สิงห์เองก็ถึงกับสะดุ้ง ในขณะที่มองเหม่อไปเรื่อยจนกระทั่งรถจอดสนิท หันกลับมาอีกที ร่างแกร่งที่นั่งมาด้วยกัน ก็ออกไปยืนอวดความสูงรออยู่ข้างนอกตัวรถซะแล้ว จะให้อุ้มลงไปไหม ผมไม่ได้บอบบางขนาดนั้น สิงห์รีบก้าวลงมาจากรถทันทีที่พูดจบ เขาเงยหน้าขึ้น ภาพที่อยู่ตรงหน้า มันช่างตระการตาจนหัวใจเต้นแรงผิดจังหวะ ยินดีต้อนรับกับเพคะฝ่าบาท นี่มัน พระราชวังหลังใหญ่มหึมา ตั้งรับอยู่ตรงหน้า พร้อมกับเสียงกล่าวต้อนรับของเหล่าข้าทาสบริวาร ประสานเสียงกันดังกึกก้องอย่างพร้อมเพรียง สิงห์เงินเดินตามหลังเจ้าของพระราชวังแห่งนี้ เข้าไปอย่างไม่เข้าใจอะไรเลยสักอย่าง รู้แต่ว่านี่คือการปฏิบัติตามคำสั่งของเฮ่อซุนให้สำเร็จลุล่วงก็เท่านั้น เชิญเสด็จพะยะค่ะฝ่าบาท อืม อ้อ เตรียมสำรับเพิ่มไว้ สำหรับแขกของฉันหรือยัง กระหม่อมกำชับคนครัวให้แล้วพะยะค่ะ ดีมาก เซน จัดการได้ดี ขอพระทัยฝ่าบาท สิงห์สังเกตเห็นพ่อบ้านผู้ดูแล พระราชวัง ก้มโค้งคำนับ ให้กับอสทจนศีรษะของอีกฝ่ายแทบจะถึงเข่าของตัวเองอยู่แล้ว อีกทั้งยังสังเกตอีกว่า สถานที่แห่งนี้ด้านนอกว่าหรูหราแล้ว ด้านในยิ่งงดงามน่าหลงไหล ทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามอลังการ จนตัวของเขาเองคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้ ไม่อาจไม่แปลกใจได้เลยว่า พาเขามาที่นี่ทำไม รู้แค่ว่า นี่คือการปฏิบัติตามคำสั่งของเฮ่อซุน ให้สำเร็จลุล่วงก็เท่านั้น วงเล็บยังคงมุ่งมั่นในปณิธานเดิมไม่เปลี่ยนแปลง อันคำว่าปฏิบัติตามคำสั่งในครั้งนี้ ทำไมมันถึงได้อึดอัดจนหายใจติดขัดยิ่งนัก เดิมทีแล้วสิงห์เงินเป็นคนไม่สนโลก เขาสามารถนิ่งเฉยกับสายตาของผู้คนได้เสมอ แต่ทว่า สายตาของผู้คนเหล่านี้ มันช่าง กดดันจนใจเจ็บ ฝ่าบาทอาซาทอ เลื่อนเก้าอี้ให้กับสิงห์เงินได้นั่งลงทางด้านขวามือของตัวเอง ท่ามกลางสายตาหลายคู่ ที่จดจ้องมองมาที่เขา ทุกคนแต่งตัวด้วยชุดของราชนิกุลสูงศักดิ์ นั่งกินข้าวด้วยกัน แต่งตัวเต็มยศ เนี่ยนะ นั่งสิ อาซา พาใครมาเหรอครับ หน้าตาไม่คุ้นเลย นั่งกินข้าวเงียบๆไปเถอะ อาร์ตี้ อย่าไปสนใจคนอื่นให้มันมากนัก <laughs> เสด็จลุง พูดเหมือนกับว่า เสด็จพี่อาซาเป็นคนอื่นยังไงอย่างนั้นล่ะ <laughs> อาหารพร้อมแล้วพะยะค่ะฝ่าบาท <laughs> เซน ยังไม่เลิกเรียกเขาว่าฝ่าบาทอีก น่าสมเพชสิ้นดีเลย เสิร์ฟอาหารมาเถอะ ตักข้าวให้แขกของฉันด้วย พะยะค่ะ แล้วจากนั้นความกดดันที่ถาโถมเข้ามาที่สิงห์ในตอนแรก ก็เปลี่ยนทิศทางลมซัดกระหน่ำไปทางอาซาทอแทนอย่างรวดเร็ว คำพูดจาดูถูกเหยียดหยาม ถากถางซ้ำเติมให้เจ็บปวดใจ จนแขกอย่างเขา แทบไม่อาจทานทนได้ พวกเขาเป็นญาติกันทั้งหมด เลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกัน ราชนิกูลอาซาทาวที่หลงเหลืออยู่ในตำนาน พอๆกับสัตว์เวทประจำทิศอย่างเขา แต่ทว่า พวกเขาเหล่านั้น ราวกับดูไม่ออกเลยว่า แขกของอาซาคือตัวอะไรกันแน่ เสด็จพี่ น้องหญิง พามาแล้วหรือเพคะ อือฮึ เป็นเขาคนนี้หรือเพคะ ทันใดนั้นเอง ญาติคนสุดท้ายของราชนิกุลอาซาทาว ก็ปรากฏกายขึ้น พร้อมกับเสียงที่มาก่อนตัว สาวน้อยเอ่ยถามเสียงใส ทันทีที่เจอหน้า ซ้ำยังพูดคุยผ่านโค้ดลับกันอย่างสนิทสนม คำว่าเขาคนนี้ แล้วหันมาทางสิงห์มันคืออะไรกัน ทานข้าวอย่าส่งเสียงดังน่ารำคาญเอลซ่า ราชนิกูลของเราไม่มีใครมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หากมีก็ถือว่าคนนั้นไม่ใช่คนในราชนิกุลของเรา ท่านอาหญิงใหญ่เพคะ แต่ว่าเสด็จพี่ก็เป็น น้องหญิงทานข้าวอย่าเสียงดัง รีบๆ จะได้รีบกลับไปอ่านหนังสือ แล้วก็เข้านอนแต่หัวค่ำนะคะ ดูพี่เขาเป็นตัวอย่าง เห็นไหม เขายังไม่พูดอะไรสักคำเลย เพคะเสด็จพี่ นายเองก็กินเยอะๆนะ สิงห์เหลือบมองคนนั่งข้างเล็กน้อย ก่อนจะกินอาหารของตัวเองต่อ โดยไม่ตอบโต้อะไรสักคำ สมแล้วที่เป็นสัตว์เวทประจำทิศตะวันตก ลึกลับและมืดมิด แต่ในขณะเดียวกันก็แข็งแกร่งและน่าค้นหา เหมาะสมกับราชนิกุลอาซาทาเป็นอย่างยิ่ง มาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ยอมอธิบายอะไรสักอย่าง พามาที่นี่ทำไม ในที่สุดก็มีคำถามหลุดออกมาจากปากของสิงห์เสียที เดิมทีอาซาคิดว่าถามก็ดี ไม่ถามก็ดี สำหรับเขาแล้ว ไม่คิดมีเรื่องปิดบังอยู่แล้ว พามาเจอญาตินะ ญาติ ใช่ ญาติของฉัน คนในราชนิกุลของฉัน มาถึงจุดนี้ สิงห์เงินกลับไม่มีคำถามที่จะถามต่อ การพาสัตว์เวทตนหนึ่งมาเจอกับญาติของตัวเอง สำหรับสัตว์เวทตนหนึ่งอย่างเขาแล้ว ย่อมไม่เข้าใจความหมาย ผมไม่เข้าใจ พวกเขาเชื่อว่า การที่คนอย่างฉัน ขึ้นครองราชย์โดยไม่สามารถครอบครองสัตว์เวทในตำนานได้สักตัว มันถือเป็นความอัปยศของวงตระกูล และเป็นเพราะเหตุนี้ ราชนิกุลอาซาทาล แห่งราชอาณาจักรถึงล่มสลาย และมีฉันเป็นกษัตริย์องค์สุดท้าย เพราะฉัน ทุกอย่างมันเป็นเพราะฉัน ฉันถึงอยากให้พวกเขาเจอนาย ไม่ใช่ในฐานะสัตว์เวทของฉัน แต่เจอนาย ในฐานะสัตว์เวท ที่เป็นคู่ชีวิตของฉัน คำพูดเหลวไหลไร้สาระอะไรกัน ที่พ่นออกมาจากปากของผู้ชายคนนี้ มันช่างเหลวไหลสิ้นดี หลังจากที่ทานมื้อค่ำกับครอบครัวของอาซาทานแล้ว เขาก็ชวนสิงห์ออกมายืนรับลมที่ระเบียงชั้นสามของพระราชวัง สิงห์เงินไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง อาซาคือจอมเวทผู้เก่งกาจคนหนึ่งในสายตาของเขา แต่ทว่า อีกฝ่ายคือศัตรูที่พูดจาไม่รู้เรื่องที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยล่ะ อาซาทานเห็นว่าสิงห์เงียบกริบไป จึงได้ชิง พูดประโยคสำคัญออกไปอีกว่า คืนนี้ นายก็นอนที่นี่กับฉันเถอะนะ ฮะ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ เร่รักร้ายเจ้าแห่งตำนานทั้งสี่นะครับ หวังว่านิยายวายบทนี้จะทำให้คุณผู้ฟังลุ้นตามไปด้วยนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ ในวันถัดไปนะครับจะเกิดอะไรขึ้นกับสิงห์เงินและ ราชนิกุลอาซาทาว สัตว์เวทคู่ชีวิตคืออะไรกันนะโปรดติดตามรับฟังได้ในตอนต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือน คลิปนิยายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้นะครับแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ